พี่มาละ
เดี๋ยวครับแล้ววินดิสเกมครับน้องชายพี่
ครับ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะโอ้ทำไมไม่อยู่ทีมเดียวกันวะ
ใครใคร
กินไก่เซิร์ฟว่าจะได้ฮาฮากิน
เออสบายไปเลยถ้าหมีตรงข้ามอ่ะมันจำมันแบบเอาทับเอาทับ
ไอลิมิต
แค่บอ
ตัวดีฟอลต์ไซเฟอร์เอเมนอะไรดิฟอน
One min one.
เห็นไหมครับพี่ครับ
eighty-seven eighty-seven.
Player standing.
ครับพี่
Oh, nice shot.
ผมจะมาอ่านแชทหลังที่ชนะขอชนะสามเกมจะมาอ่านแชทงั้นผมจะเลิกอ่าน
A lot shoot that.
Last player standing.
ขอชนะสามเกมจะมาอ่านแชทงั้นผมจะเลิกอ่านแชท
สี่เมน
I can flash side you can pick flash flash flash
I'm blind.
Me me me.
เมนเมนเมนนะครับบี้ครับบี้อันมิด
Spike down A.
Nice.
One enemy remaining.
Nice.
Yeah,
What what?
ไว้ซ้ายเออซ้ายซ้าย
One enemy remaining.
ไอ้ก่อนได้ไหมทูมิดเลน่าตัว
I'm holding my mid.
โอเคโอเค
Down mid. One enemy remaining.
Ui.
อุ้ย
Semua. Ui. Ninety-four jet.
Jet side.
Yep.
You shoot my body, okay? I will ping him.
Yeah, shoot.
One side, one side, one side. เอาไว้ป่ะเนี่ย shoot me, shoot me.
ปิงอ่ะปิงอ่ะปิง
ถ้า shoot me ถ้า shoot me ไซเฟอร์ shoot me
ชุดอินชุดอินชุดอิน
One enemy remaining.
No time.
Left.
Sorry.
I think on left.
Let me drone first, I drone first. Ah.
Okay. เดี๋ยวรู้ไว้ครับ
Ui you. Yeah.
Oh, sorry, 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 sorry. I'm thinking. What should I buy?
Take flight.
Time to jump.
Side.
One back side, one back side.
เอ้ย back side, back pillar. เข้าหัวอีกถ้าไม่เข้า One close side.
ที วี ทู ที วี ทู
Did it? Wall down, wall down, wall down.
Behind, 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 sky behind.
One
It could be behind.
One C T, one C T.
Careful.
Two, two, two.
C T ทัน C T ทัน
We are get ready pick.
Player standing.
หมาบ้านไข่เว้ยตัวแม่งแบบว่าแม่ง
หน้าล็อกไวเลอร์ว่ะ
แม่งแดกคนได้เลยแม่งเห่าดังขนาดนี้
ไวเปอร์บี
Two middle two middle picking two middle picking
Cypher, Cypher A, Cypher A.
เน็ตเน็ตตัวว่าเน็ต
Just mid,
เน็ตเน็ตเน็ต
mid, mid, just T D.
One enemy
Last guy A, last guy A, last guy A, last guy A.
Okay, okay, let's go B.
A, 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 A.
I wall, I wall. Not B C T yet.
โอ้ซับเบอร์ดอ sorry เชี่ยไอ้โกซีทีนี่โกซีทีโกซีทีโกซีทีเจ็ด
เออ
ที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 
ทีที
เย็นแค่ว่ามุมอ้าว
มานัดวันเล่น
เกียร์สว่าอีกเขาได้กูจะยิงหน้าหงายต่อ
เอ
โอ้โหแล้ววะว้า
เว้ย
Hey.
ชุดชุดชุด
Yep. I think. Yeah, step, step, step. Nice shot. One, three mid, three mid, three mid. Three, three, three.
ฮาบอ
Nice, nice.
Yoru can give me Q.
Together.
ชัวร์โบชัวร์โบ
เฮ้ย
โอ้ยโฟคิว again
No ace, sorry.
Reyna mid, Sova mid.
Get out of my way.
แคโบฟอร์มี่
เฮ้ยแม่ทีพิกกิ้งโอ้โดนแฟตตัว
ไอ้วอไอ้วอ
เย้แฟตแม่งไม่เลย
วอ
ไอ้แฟตแม่งต้องแบบเลยฝั่งนี้กำแพงแม่งไกลเกินเอาเจตี้แคน
เอา
แคนเซิลแคนเซิล
ตัวออฟตัวออฟ มากิงมี
I can fight I can fight I can fight if you want to pick flash I can flash for you flash
Flash, flash. I'm blind.
I flash I I I flash one more.
Careful, ah. One L.
One enemy remaining.
Last wall.
Nice.
Nice.
Let's go bro.
Sorry lah, my bad.
สวยเปิดบีได้เมื่อกี้เปิดบีว่าสวยมากน้องรักเหรอ
Switching sides.
สวยมากครับน้องชายพี่
ครับพี่ชายผม
Inside two.
แพทริกบีแพทริกบี
Upper, upper.
Two on me, two on me.
Planted.
One v one. Last one lurking late.
One enemy remaining.
เมนบีเมน
Hey, he window, okay? Last in A.
มันหยิบออฟมาล่าสุดอะไม่รู้เปลี่ยนยังเวทฟอลลิคอน
บีเอาอัพวินโดว์อัพวินโดว์
Nice shot.
เฮ้ย I'm back bro I'm back bro
เบเกอร์
One back side one back side
คอนเทนเนล
He drop.
One back side already.
Watch left, he watch left.
เล็บไซซีทีซีทีว่า
I'm molly, I'm molly.
Enemy remaining.
ที่ที่
ดีนะกูไหว เลยนะ
Oh, thank you for carry lah, Fox.
Yeah man.
Oh my god, I hate
Next time you carry me.
โอเคโอเค
Let's go bro. Good job everyone. Yeah.
นานนานนานครั้งว่ะ
ถ้ากลัวจริงมันเป็นอย่างนี้แหละเฮียน้องชาย
ใช่หรอ
ครับไอ้รันไปไป
เพราะว่าวันเอพีนะ
ก็ไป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 
Spike
ไปแค่เลยนะแค่เลยนะ
น่าซื้อก็
แค่เลยนะ
เก้าสิบ
แค่เลยนะที่ดี
One enemy remaining.
มาดิ
โอ้น่าสุดน่าสุด
ดอนวอนหรือวอนนะ
ดอนดอนครับพี่
เฮ้ย
สอรี่ครับ
Right side. Uh,
เจ็ดอินเอไซโอ้
One enemy remaining.
เอไซเอไซ
Spike down.
I got this.
No no Spectre side yeah yeah my my Spectre
ไม้
พี่โคตรโหดพี่เจษ
เอออ้าว
อ๋อ
หยอกครับพี่
หาเรื่องปากบวมแล้วนี่หว่า
ช่วงมาช่วงมามาเอพี่แฟนเลยพี่ผมเปิดวอลแฮกอยู่
อ่าโอเคโอเค
พอแฮกหรือสไนป์
สไลด์สไลด์สไลด์
สวยสวย
จ้า
บิลิงจ้าไปสองตัวบิลิงจ้า
ดูปิดช่องดิ
สามตัวจ้า
ช่องช่อง
ไปสอง
เจ็ตสแตร์แล้วก็วันมิด
Last player standing.
เป็นที่บอก
ไอ้ได้เอเป็นไม่มีใครเลย
เออดูไม่ชอบพี่อะไรวะพี่อย่ายิงเด้รอบหน้าปล่อยแผลไปเลยเว้ยโอ้ยคนเดียวด้วย
มี
ลิงมีลิงกับรถ
ไม่ใช่
Scanning ahead.
โอ้คอน
อุ้ยสแกนฟรีโอ้สแกนเฟลซอรี่
เจ็ดอินมิดเจ็ดอินมิด
โอ้สแกนเฟลไอ้
โอ้ฮุบ
ทูวันทูวันวันมอเลนเจน่าอีกที
One enemy remaining.
จะมีเวลาติด
โอ้ย
ได้เล่นโกแมนโอเค I I will step up on attack.
Switching sides.
เออเออเออ thank you.
Hey, hey, hey.
If you're not a good shot today,
มึงต้องเล่นตลกว่ะมันจะได้แบบมูทีฟได้ดีว่ะ
ตลกไม่พอเหรอพี่
อย่างอย่างแวะเอาให้เว้นเอาให้เว้นเอาให้เว้น
ผมไม่เพียงอะแต่
เราโดนเลยเราโดนเลยตามตัวสามตัว
Last player standing. One enemy remaining.
ไว้อยู่ไว้อยู่
ท้ายท้ายโอ้สวย nice let's go.
โอ้ชิวชิว
เอ้ย
เชี่ยวแม่
เฮ้ยมันรีบตุ๋ยไปหน่อยโอ้โหวิศวะมองกูอีก
โอ้โหโอ้แมน
เออชิวชิว
โอ้โหนายบัฟเหรอ
ไอ้สตรีคอนเนี่ยแล้วสวัสดีนะสวัสดีครับน้องแป้งแป้งไม่น่าไปดาวไม่น่าไปดาว
มันรู้สึกโดนหลายคนเลยเนี่ยเราโดนหลายคน
ทูเฮีย
One enemy remaining.
เอ้ยโอเมน
ผมมิดมิดมิด
เชลูปอุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
นะครับพี่
Last player standing.
แพ้ไอ้เหี้ยเฮ้ย
อย่าดิฟชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยเอ็มบอล
ตาย
สาธุ Jett from market and to be still นะ
เฮ้ยเจนเจน
อะไรวะทูทูทูบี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 
Everything
อีกาเบล
ไม่มีทางแพ้พี่เมียนสิสวายเวนสวายเวนทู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 สองสอง
แท็กมัน
One enemy remaining.
เฮ้ยพิวพี่เฮ้ย
อุ้ยโอ้กี้
จริงว่ะ
รีโหลด
ไม่ลืมปิดไหน
Look your enemy in the
อ๋อ sorry
It helps with
I'm smoking now.
นี่โซว่าที่โซว่าเจนเจนเจน
ทีที
ไม่มีคนแล้วเจนแล้วเจนแล้ว
ในสโมกอินไซด์สโมก
ที่อยากให้
คูดบีไซ
เราอยู่ช่วยเราช่วย
ไม่วันดีเทนโอ้โห
One enemy remaining.
One, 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 one.
ตอนหนึ่งครับ
ดีโดนพี่
thirty seconds left.
หนึ่งไหววะน้อง
Running
ทีทีเอ้ทีทียังทีทียังอยู่
ทีทีทีอยู่ขวาพี่
โอเคโอเคโอเค
เออฮึบ
ไม่มีทางแพ้
ไหวอยู่พี่ไหวอยู่เพื่อนผมไหว
ผมมาด้วยผมมา
โอ้โหตอนสองสยองจัดเลยนะ
Last player
โอ้สวยกูอยากต่อยจอยว่ะ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์พี่พิมพ์ด่าไปเลยด่าไปเลยคือจอยพี่พิมพ์
ด่าพี่ด่ามัน
ดูจอยเออ
ตัวพี่ด่าเอ้ยไม่พี่ผิดผิดตัวพี่ผิดตัว
อ๋อโทษที
เป็นไงได้เวลาได้เวลาได้เวลาจะหมดแล้ว
แต่แต่แต่
วาร์ปมาเป็นวาร์ปลองแต่
เป็นวาร์ป
ลองเรือครับ
เออเรือ
ต้องไม่เที่ยวแล้ว
Enemy remaining.
ทีทีทีเอาไปดิพี่
ชัดปะ
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
เรากอดคอกันแล้ว
ฉีดแล้ว
เยอะยิงยี่หก
สามทหารไม่เคยถึง
ข้างล่างเก้าแปด
ไม่เป็นไรน้องๆค่อยๆกลับมา
อ๋อ
จะจบเกมแล้วพี่กลับมาไหร่
เอ้ยได้
ไม่เป็นไร fighting กับ fighting นะ
แคนไม่พอเลยนะ
เออเมนเฮลเมน
เฮ้ยสแกนเฟลเฮเว่นเฮเว่น
มา heaven heaven
ซ้าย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 สโมก
แค่คือจอยซีที
มองเฮเว่นนะ
เบรกเบรกเบรก
ยังไม่กูยังไม่กู
แก
Not ready yet.
ได้ได้ได้ไอ้พี่ไกล
One enemy remaining.
มีข้อเดียวปากคุณนะ
อุ้ยเกือบ
เกือบ
เอาไปพี่เอาไปพี่มามานี่พี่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 
ยิงส้มมันยิงส้มมัน
เอาไปพี่เอามาเอาหน่อยพี่เอามาเอาหน่อยพี่สวยพี่สวยสวย
มันใครวะ
มันคือไอ้ใช้นี่
ใช้นี่
อ๋อมันไม่ต่อยกูใช่ไหม
ไม่ต่อยไม่ต่อย
เออ
ไม่ต่อย
ปกติมันไม่ต่อยพี่แต่ว่าแต่ว่าก็ไม่แน่นะ
สองกูเขตพิเศษแน่เลยวะเออเออเอาเป็นดรอปได้เป็นตาดรอปได้ไอคิวจอยดรอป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 ไปไป
ดรอปเด้อเพื่อนครับเจนครับ
อ๋อ
Uh,
ตัวว่า
K B K B.
เอ้ยไม่เอาไปเทไปขวาไม่ได้นะ
อุ้ย sorry ไอ้สู้สู้
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย พีพีอ่ะ
โอเค
ผมเองพี่พี่เนี้ย
มันแหลกปะเฮเว่นสองเฮเว่นสองเฮ้ยออกไปแล้วขวาแล้วเฮเว่นขวาแล้ว
โอ้โหเจ็ดโลเจ็ดโลวันโฟทีน
ตีบอล
เข้าไป
Last
เอ้ยเมสไอ้บอมไอ้บอม
One enemy remaining.
แย่แล้ว
แหลกปะ
Attackers win.
เดี๋ยวแหลกปะเดี๋ยวแหลกสัตว์อะ
เฮ้ย
พี่แหลกของจริง
มึงรู้มั้ยเนี่ยบาปบาปวะเนี่ยพวกมึงให้คนแก่แบกมึงบาปเนี่ย
โอ้โหดูสกอร์ผมดิโอ้ยเครียดว่ะ
สองก็สาวตัวบ้า